ก็ได้มาแล้วครับตัวละครชิโร่ครับใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เลยครับ รับวันนี้วันเดียวเท่านั้น ก็กราบสวัสดีที่เป็นรัฐ โอเควันนี้จะมาอ่าสอนรับตัวละครชิโร่ ฟรีๆยกเซิร์ฟเลยเออเข้าใจไหม นะครับรับวันนี้วันเดียวนะนั้นนะ ถ้ารับพรุ่งนี้ไม่ได้นะรับวันที่ยี่สิบเจ็ดอย่างเดียวอนาคตน่าจะได้ซื้อนะ ไปดูคลิปจีเอ็มมาตัวได้เลยนะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ดูเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขึ้นหรอกเขียนตัดมา นี่นะครับมันจะขึ้นให้รับโอเคครับได้ตัวละครชิโร่มาฟรีๆแบบนี้เลยนะครับผม โอ้โหนี่ครับได้มาแล้ว นี่นะ โอ้โห มีการเลเวลสี่พอดีเว้ยอัพไปแม่งเวลสี่เลย อัพไปเวลสี่เลยทุกคนนี่เรียบร้อย เวลสี่แล้ว เอาเราไปตอนแต่งตัวกันเลย เอาไหนนี้นะเนี่ย โอเยเอานี้และ ก็ประเทศไทย และชุดนักโทษ และชุดอ่าเออได้กางเกงไอสัตว์เออไม่ใช่หยอกหยอกไม่ภาพขึ้น แล้วก็กางเกงเขียว แล้วก็เกือบ แล้วก็รองเท้า นี่ โอเค จอยเชียร์เบล แอนฟอร์ได วันนี้ก็ขอลาไปก่อน เขาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่มีคำหยาบก็ขอโทษด้วยเลยกันนะ